พช.ร่อนพิบูลย์ลุยต่อตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2567 ส่งมอบพันธุ์ผักและกล้าไม้ประจำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลควนเกย นางโสรยายอดราช พัฒนาการอำเภอร่อนพิบูลย์ พร้อมด้วยนางสาวกาญจนาสุขสวัสดิ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ร่วมมอบพันธุ์ผักและกล้าไม้ ให้กับนายสังเวียนชูแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลควนเกย ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลควนเกย วัตถุประสงค์ของศูนย์เรียนรู้ เพื่อไว้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อแบ่งปันพันธุ์ผัก หรือกล้าไม้ไปใช้ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนความมั่นคงทางอาหาร ทั้งนี้อำเภอร่อนพิบูลย์ได้ขับเคลื่อนตำบลควนเกย เป็นตำบลเข้มแข็ง เป้าหมายระดับอำเภอ ในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2567 เพื่อสามารถต่อยอดและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้เกิดเป็นโมเดล ควนเกยสร้างรัก ที่ครอบคลุมทั้ง 3 มิติ ได้แก่ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความยั่งยืน